โจทย์เตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะครับ เขาบอกว่าเซต M คือเซตของ Matrix A B C D โดยที่ A B C D เนี่ยครับมาจาก-1 0 1นะครับ เขาบอกว่าสุ่มเลือก Matrix มาจากเซตเนี้ย ความน่าจะเป็นที่เป็นยังไงครับ ความน่าจะเป็นแปลว่าต้องมีเศษส่วนเนาะ มี inverse การคูณ เท่ากับเท่าใด สิ่งที่น้องๆจะต้องพยายามทำก็ของข้อนี้ก็คือ พี่ขอเลยนะ ตั้งใจฟัง เพราะว่าแนวเนี้ยออกข้อสอบบ่อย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 จริงๆ ตั้งใจฟังนะเด็กม.ปลายเรามาเริ่มจากตัวส่วนก่อน เวลาเราหาความน่าจะเป็นเนี่ย เราแนะนำว่าให้น้องๆทำตัวส่วนก่อนเสมอเลยนะครับ ความน่าจะเป็นนะครับ คือคำว่ามี inverse การคูณ มี inverse การคูณเราก็ต้องเข้าใจก่อนว่ามี inverse การคูณคือยังไงนะครับ เดี๋ยวเขียนให้ก่อน มี inverse การคูณปกติ ถ้าไม่มี inverse การคูณ แปลว่า ถ้าไม่มี inverse การคูณ แปลว่า det a จะมีค่าเท่ากับ0 det a จะมีค่าเท่ากับ0เพราะฉะนั้นถ้ามี inverse การคูณ แปลว่า det a ก็จะไม่เท่ากับ0ครับ ไม่เท่ากับ0งั้นแปลว่าเวลาเราเจอโจทย์แบบนี้ คือ0น่ะมันเป็นเลขที่แบบพอจะหาตัวที่คูณกันแล้วลบกันได้0น่ะพี่ว่ามันง่ายกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเป็นพี่ป๊อปพี่ป๊อปจะใช้เป็นทั้งหมด ลบ det a เท่ากับ0พี่ป๊อปจะใช้แบบนี้ครับ แล้วก็หารด้วยทั้งหมดครับนะพี่จะใช้เป็นไม่มี inverse การคูณแทน คือเขาอยากได้มี inverse พี่ป๊อปใช้เป็นทั้งหมดลบไม่มีครับอ่ะทั้งหมดก่อนละกัน ก็ A เลือกได้3วิธี B ก็3 C ก็3 D ก็3ครับ ก็จะเป็น3กำลัง4ครับ ทั้งหมดก็3กำลัง4นะครับ ลบด้วยต่อไป det เป็น0 det เกิดจากอะไร det ก็เกิดจาก AD ลบด้วย BC ครับ AD ลบด้วย BC มีค่าเท่ากับ0น้องๆคิดตาม การที่จะ det เป็น0เนาะเราก็ต้องมองการที่ลบกันได้0น่ะเกิดจากอะไรบ้าง ความที่เลขมันมีอยู่แค่นี้ลบ1 1 0เนี่ยครับ มันก็ควรจะมีเคสแรกก็คือ1ลบ1พี่ป๊อปแยกเป็น3เคสนะ1ลบ1ครับ เคสที่2ก็น่าจะเป็นลบ1ลบลบ1 ครับลบ1ลบลบ1แล้วก็เคสที่3ก็น่าจะเป็น0ลบ0ครับเนี่ยการที่เดจะเป็น0ก็มี3คือเลขมันมีอยู่แค่ลบ1 0 1อ่ะมันก็ควรจะมีแค่1ลบ1ลบ1ลบลบ1แล้วก็0ลบ0ที่พี่เปาเริ่มจาก1ลบ1เพราะว่าคิดว่าการที่จะหาเลขที่คูณกันได้1อ่ะมันน่าจะดูง่ายกว่าครับอ่ะมา AD กับ BC ครับการที่จะคูณกันได้1เลขมันมีอยู่แค่เนี้ยนะลบ1 0อะไรพวกเนี้ยมันก็จะมี1 1กับลบ1ลบ1มี2กรณี BC ก็เหมือนกัน1 1ลบ1ลบ1หนูจะสังเกตว่าอันแรกจะได้2วิธีอันที่2ก็2วิธีก็จะเป็น4วิธีครับจะเป็น4วิธีนะครับเป็น4วิธีอ่ะต่อไปคูณกันได้ลบ1ก็จะมี1คูณลบ1ลบ1คูณ1 BC เหมือนกันนะครับคูณกันได้ลบ1ก็1ลบ1ลบ1 1ก็สลับสับเปลี่ยนกันก็2คูณ2ได้4วิธีครับต่อมาลบกันได้0ก็โดยการที่เป็น0คูณ0อ่ะเราก็เริ่มจาก AD คิดว่าอันนี้น่าจะยากสุด คูณกันได้0ก็น่าจะเป็น1 0 0 1ลบ1 0 0ลบ1แล้วก็0 0ไหม5กรณีครับ5กรณีเนอะก็ไม่น่าจะมีอะไรละเพราะว่าเลขมันมีอยู่แค่นี้ครับน้องๆเพราะฉะนั้น BC ก็น่าจะลีลาเดียวกันครับ1 0 0 1ลบ1 0 0ลบ1 0 0ครับก็5กรณีก็เป็น5คูณ5ได้25ครับก็คิดว่ากรณีที่เดทเป็น0ก็จะมีทั้งหมด4บวก4บวก25ครับผมก็คิดเลขก็จะเป็น81ลบด้วย29บวก4ก็33ส่วน81ครับก็48ส่วน81ครับเป็นคำตอบของข้อนี้โอเคนะครับแล้วมาเจอกันใหม่น้องๆสวัสดีครับเวลาเรียนเรียนด้วยความตั้งใจนะน้องอย่าไปรีบๆร้อนๆมากพี่ป๊อปก็ไม่ได้อยากจะแบบโอ้ได้ engagement สอนเร็วๆรวบๆๆๆแล้วสุดท้ายแบบน้องฟังไม่รู้เรื่องเลยไม่มีประโยชน์น้องๆตามนี้นะครับโอเคคิดตามละกันขออีกนิดนึงทนไม่ไหวการที่จะเดทเป็น0นะครับก็จะมี1ลบ1ลบ1ลบลบ1แล้วก็0ลบ0แล้วเราก็แยกมาทีละกรณีครับประมาณนี้โอเคครับ